สวัสดีครับท่านผู้ชมมือนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดยโสธรนะครับ อยู่ที่ลำน้ำย่างนะครับมากับ โปเน่งเจ้าเก่าเจ้าเดิมกับอาจารย์แดง แล้วก็โปท้าครับโปท้าอยู่ข้างหลังถัดไปนี่ครับอยู่หลังอมครับ น้ำก็พอดีครับไหลเอื้อยครับ กะเมื่อนี้ก็มารอชมผลงานเบิ่งครับว่าเราจะมีผลงานบ่นะครับ โปแดงจัดขึ้นแล้วนะครับตัวหนึ่งแล้ว เอา เรื่อยๆครับพี่น้อง จอดไปเรื่อยๆพี่น้อง ดูสิดูสิ โอ้กินแล้วครับกินแล้วครับพี่น้องครับ อยู่ไหมครับอยู่ครับหมาครับ
จัดครับ
หมาครับ นี่
ตัวแรกแหกมา
ตัวแรกแหกมันน้อยๆแต่กับปรากฏนะครับพี่น้อง ตัวนี้จัดครับ
ติดไหมครับโอ้
ปลาอะไรโอ้ย ใช่ล่ะ อุ้ย ตัวใหญ่แท้สุดยอดครับ
แม่น้ำยัง ไม่มีเงา
นี่
ครับตัวนี้เทอร์โบแน่นอนครับ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับไม่ใหญ่เท่าไหร่
น้ำไม่ไหล สวยงาม
ไม่
สวยงามในมาตรฐานครับ
งามครับงามครับ
เข้าหำตัวเองเลย
อืม สวยๆ
นี่ขนาดเหยื่อแข็งนะครับ เทพปรากฏของเรา
ขนาดเหยื่อไม่ค่อยเหม็นนะครับ เหยื่อล็อตนี้ไม่ค่อยเหม็นนะครับทำไม่เหม็นนะครับ ที่ผ่านมาเหม็นมาก
เทพปรากฏระบังนะครับรุ่นนี้รุ่นระบัง ไม่ไม่มีหมูนะครับ
ไร้หมูนะครับเหยื่อ ของทีมงานเรา อิสลามก็เล่นได้นะครับ ไม่มีส่วนประกอบของหมูนะครับ
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
โดนครับ หมาครับ
มาแล้วครับ
หมาแล้วครับ เฮ็ดใส่หน้าใส่ตาคนแท้
โอ้ยครับ
โอ้ โหเอา
โอ
ปรากฏเหมือนกันครับ
้
นี่ สุดยอดครับพี่น้อง มามากินข้าว ครับ กินข้าวกันครับพี่น้อง หลายเมนูครับมีปิ้งหมูปิ้งไก่แล้วก็ลาบปลาครับ
ลาบปลา ลาบปลา
กินกลางแม่น้ำแล้วครับบรรยากาศแนวนี้ฮะซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ
ลาบปลา เทเลยเหรอ
อ่าครับ โอ้ยลาบปลาครับ เชียบครับ
เราลาบสดๆเลยนะครับ
โอ้ มีลาบปลาปิ้งหมูปิ้งไก่ครับนะครับ อ่ะขออยากกินข้าวครับ ฝนมาครับพี่น้องเบิ่งล่มเลย เอาสิรอดบ่ครับ ภาวนาให้รอดนะครับ
รอ
โอ้กินครับกิน นี่ ตกแรงมากเลยครับพี่น้อง ระหว่างนี้เราก็ นอนครับ ผูกเบ็ด ยักเบ็ดไปน้ำครับ นอนนั่งเล่นไปน้ำครับ เออโฟนเอง
พลัง
โฟนเองหลับแล้ว ตกแห้งครับตกแห้ง เดี๋ยวอีกสักครู่คงเศร้าแล้วครับ เบิ่งครับ อยู่ไหมครับไม่อยู่ครับ อยู่ไหมครับเฮียโอ้เฮียแดงอยู่นะครับมาแล้วครับใสสวยๆครับ อยู่ครับเรียบร้อยครับเฮียแดงครับ มาครับ มาเบิ่งกันครับหลังฝนตกครับ
เรียบร้อยครับ
อยู่ไหมครับเฮีย หลังฝนตกครับ โอ้สวยครับสวยครับ ใส่งามเลยครับเฮียแดงจัดขึ้น อากาศร้อนๆแบบนี้ต้มแป๊บซี่ แป๊บซี่ครับอากาศร้อนๆแบบนี้
เป๊ปซี่ขอค่าโฆษณาด้วยนะครับ
มา ซ่า ไม่ไหว แบบนี้
เอากินตอนไหนครับอ้าว
เย็นเจ๊ นี่ก็มีนะ
ผมไม่รู้เลยว่าคุณกิน ตอนไหน
ย้ายหมายครับย้ายหมาย
อ๋อกินแล้วครับกินแล้วครับ
อืม กินแล้วครับ อยู่ครับ
เรียบร้อยครับ
มาแล้วครับใจแอน โอ้ขยงครับขยง
ไอเอ็น
เออ
ขยงโพ โอ้ใจแอนก็จัดครับ
เฮ้ย เอาจบแล้วครับได้แล้วครับ
อยู่ครับเฮียแดงครับมาแล้วครับ
จนวิ่งแล้วครับ โอ้โหสวยงามครับสวยงาม
โอ้โห ใสงาม
ประเภทติดดาวครับ มาเป็นฝูงครับ ส้มสวัสดก็จะเอาแล้วครับส้มสวัสด
ใหญ่มาเลยนะครับ ปลาก็ยังมิดมิดอยู่ ยังหาหมองปลาอยู่ท่านพ่อครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีตัวไหม
เรียบร้อยครับ
อยู่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ
อยู่ไหมครับ
อุ้ย
จะอุ้ยทำไมครับ อยู่ครับอยู่ครับนี่ของแท้เขาครับ
ดูนะ
ของแท้เขาครับ ขยงครับขยงนี่พี่น้อง ปลากระแยงโพ
โอ้โห ปลายังอยู่ครับว้าวได้ครับ
อยู่ไหมครับ
ดูครับ
เรียบร้อยครับปรากฏครับ
อีกแล้ว
โอ้ อาจารย์เน่งโดนแล้วครับ
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ อยู่แล้วต้องอยู่
ผมก็โดนครับอาจารย์เน่งผมก็โดนครับ
แน่นอนอยู่แล้วอากาศแบบนี้
เรื่อยๆครับ
ข้ามมาเลยครับ ทางครับ
เอา มองแล้วตัวสองตัวยี่ตัวนี้ เผือดอยู่ครับพี่น้องเมื่อนี้ เดี๋ยวถาเบิ่งคำๆนะครับ ได้ขึ้นมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับ โอ้สองคันเลยครับหมาครับอยู่ไหมครับโอ้ไม่น่าจะอยู่ครับคันนี้ โอ้ย อยู่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อยู่ตรงนี้
อยู่ครับอยู่อยู่ครับอยู่ โอเคครับมา กดคือกัน เล็กก็กดใหญ่ก็กด มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับนี่ เมื่อกี้แบตกล้องหมดนะครับ
เหยื่อใหญ่ไม่กินครับ เจอเหยื่อเล็กครับ
ตอนไม่เฮียแดง
ต่ออยู่ครับเมื่อกี้นี้ครับ
ตามกินเฮียมันตามคักอีเลย ลอมไปขั้นลงหน่อยครับเฮีย
ได้คือเก่า โอ้โห
อยู่ไหมครับ
ตัวนี้ โอ้โ
ใจเย็น
งัดงัดใจเย็นครับ
ห
นิ่งนิ่ง
นิ่งๆครับมาเลยครับเฮียแดง มาเลยครับ
โอ้ตัวนี้ครับ
ทีเด็ดเลย
มีไซส์ไหมครับ
มีไซส์ครับไซส์ใหญ่ด้วย
มาเลยครับมาเลย
มาขวงลำนี้ต่อครับ
ไซส์ใหญ่ด้วยครับ
มาเลยครับ มาเลยครับโอ้ย
ยอดครับยอด เทอร์โบครับวันนี้
ไซส์งามๆ
สุดยอด
โอ้ย
แน่มาก ฝีมือ
ขอบคุณครับ
ปึ๊บอยู่ไหมครับ
แน่มากครับแน่มากครับของจริงเขา
โอ้ยบ่ติด ติดโอ้ยติดอยู่เว้ย
ติดอยู่ ตัวเล็ก อยู่สุพรรณเดี๋ยวเป็นตาท่อดี
ได้บ่
โอ้โหโดนครับโดน ตะวันตัวใหญ่เนาะ ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ แต่ก็โอเคครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้
ตัวใหญ่ก็เก็บไปเรื่อยครับพี่น้อง
สะสมครับสะสม
สะสมไปเรื่อยๆ
เอาแล้วครับโดนแล้วครับเอาแล้วครับ
ได้แล้ว
คันนี้ครับคันนี้ครับ
นี่คันไหน
กำลังครับกำลังครับ ยังไงครับยังไงครับ
โอ้ใช่จริงๆครับโอ้
โอ้ ย
ยมาเลยครับ
ว่าแต่ว่างครับว่าแต่อันตะกั่วลงลงลงดินครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เหยื่อเขาแน่นอนอีหลีครับ
โอ้ตัวนี้มีไซส์นิดนึง ครับ นี่ครับ ไซส์งามๆครับ
โดนโดน
ว่าตะกั่วตะกั่วลงดินครับแม่นโลดครับ
ไปทางเขาแล้วตัวนี้
อยู่ไหมครับ
แน่นอน
มีแต่รุ่นนี้เนาะ อ่ะรุ่นนี้ก็เอาครับ ครับ ครับ อู้อู้อู้อยู่แล้วครับ ผมอยู่อัน ยโสครับ แมนแมน ห่างๆเขาไปเอาเลยเขาไปเอาเลย แมนแมนบอกว่าผมมาเอาเงี้ยครับมันอยู่ในตู้เย็น อยู่ในตู้เย็นนะครับ อืมโอ้ แมนแมนครับอยู่ครับอยู่แล้วครับ โอเคครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ครับผม อยู่แล้วครับ
ต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับ เอาพุ่งลงครับแดกเลย เอาแล้วครับเอา ไม่ทันแล้วฮะ
โอ้
น้าถาบอกว่าเล่นคันเดียวดีกว่าครับข้างหลังขี่เขียวอีกแล้ว แดงมาแล้วครับ
มีไซส์นะครับ
อู้อู้
มีไซส์ครับ
อู้
โอ้
อู้
โอ้โหสวยงามเลยนะ
อู้
ก็
ผมบอกแล้วว่ามีไซส์ ผมแพ้อยู่ครับ ปลาเหรอ แม่ปอนให้ไปเรื่อยครับ
หลบเลยนะ
อยู่แล้ววันอยู่แล้วครับมาแล้วครับ
โดยการแม่ปอนให้ผมนะครับ
ไม่ใช่อยู่ครับนะ
โอ้ใสสวยครับ
เรียบร้อยนะฮะ
ใสสวยครับพี่น้องครับ อยู่แล้วครับคันนี้ครับอยู่แล้วครับ มาพี่ถาถา มาพี่มาพี่ อยู่แล้วครับ สวยๆงามๆครับ อยู่ครับเนี่ยนี่กินแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกินแล้วไปหย่อนตรงนั้นดูครับ หรือเราอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ มาแล้วครับ เรื่อยๆครับพี่น้อง โยนเสร็จแล้วไปคันลงนะครับเนี่ย
เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยครับ ไว้สวยครับ ไว้สวยครับไว้สวย
ครับตัวนี้สวยจริงครับ
สวยไหม
สวยจริงครับตัวนี้วิ่งเลยครับ
งัดขึ้นมางัดขึ้นมา โอ้ย
ครับ อืม
มาแล้วครับเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
โอ้ยนะ
เดินเดินเดิน
โดนแล้วครับโปรหนึ่งครับมาแล้ว
อืม อย่างนี้ โอเค เอาไปถึงมาแล้ว
โอ้โหข้องของใครบ้างครับ อยู่อยู่ครับแต่ว่าข้องครับ ยามค่ำครับยามค่ำครับ
เอาอีกแล้วครับ โอ้ก็จัดเหมือนกัน
โอ้ ย
โอ
หม่อง้เก่า
ยใส่งามเลยครับยามค่ำมีแต่ใส่งามครับนี่ครับ
หม่องเก่า
แสดงว่าเรื่องนี้ไปต่อ เนี่ยเป็นสนะน่ะ
อุ้ยใส่สวยๆ
ที่เป็น ว่า จะโลเลยนะ
เอา
น่ะเห็นไหม มันมันสีมีงาไหมเอ้า
โอ้ ถูกปลาด้วยครับ
ถูกปลาครับ
อะไรจะเฮงขนาดนั้นนะ ไม่แดง
บรรยากาศยามแลงครับ ใกล้จะมืดแล้วครับ ปลากันเรื่อยๆครับมองแล้วโตสองโต ครับ เดี๋ยวสิเบิ่งว่ามันสิกินฮอดยามไหนนะครับ ถ้าสิมิดแน่ เฮาก็ยับไปเรื่อยนะครับ ก็พยายามจะหาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง อย่างเต็มที่แล้วครับผม อู้หลุดบ่
โอ้ยอยู่อยู่ไปวิ่งอยู่
อู้ยปลาหลุด
โอ้ย
อุ้ยแบบใหญ่ อู้
มันลากเขาหุ่น
เออ
อืม
พุ่นมันลากไปพุ่นเลย
อืมไม่ เจ็ดแปดขีด
เอา อุ้ยนู่นนู่นนู่น
เบรกเบรกเซตเบรกนะเฮียเซตเบรกนะ
อุ้ยนู่น
เซตเบรกนะ
เอายกเกินเยอะผมเลยเออ
เซตเบรกนะเฮีย เซตเบรกเซตเบรกดีๆเฮียเซตเบรกดีๆหมุนขึ้นครับหมุนขึ้นเซตเบรกดีๆผมว่าแล้วมันเอาผมเมื่อกี้น่ะ
ยกเออ
โอ้
สวยสวยสวย
ย
เอาขึ้นไปนู่น
นู่นนู่นค่อยๆใจเย็น
โอ
โอ้ยเอาเถอะเอาแม่เอาแม่เอาแม่
้ ย โชว์โชว์หน่อย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
โอ้ย
ยอด
โอ้ย
โอ้แดง
สุดยอดครับผมว่าแล้วมันเอาผมเมื่อกี้
โกแดงโกแดง
คงไม่ใช่ตัวเก่านะ
ตัวนี้แหละ
โอ้โห
สุดยอดมากโอ้แดง
อุ้ยหล่นหนึ่ง
โอ้โห
กุหลาบสวน แห่งเมืองป่าสันที่อ้ายเคยฝัน
อยู่อยู่อยู่มา
มา ออก
มาคือกันละมา มาอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย สุดยอดครับสุดยอดครับ
เวลาแล้ว เวลา
อุ้ย
โอ้โหมากค่ะ ว่าไงครับคนหน้าตามมาแล้วจ้า กูไม่ได้เห็นกูเอาขึ้นครับ
อู้อุ้ย มามา
อ้าวครับ
ครบหมดครบครบหมด
อู้กินตลอดเลย
อืม
อู้ อู้อยู่อีกแล้วครับ มาครับมา
โอ้อยู่อีกแล้วครับ
อู้
โอ้ยหลุดแหม
ครับ
อู้มาเฮียแดงเฮียแดง ถือคันให้หน่อย
ครับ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 คันเดียวคันเดียว สองคันไม่ทันแล้ว
อู้ มันมีปัญหากับกิ่งไม้กิ่งนี้ครับ
ตัดออกสิน้องเอามีดไหม
มาครับอู้ย
ครับผมผมก็กินครับโอ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
งัดไว้งัดไว้
วางไว้เลยครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ขอบคุณครับ ที่ให้ความเมตตาไปรับปลา
ของผมก็เรียบร้อยครับ
อู้ย
ของผมก็เรียบร้อยครับ
โดนกันทุกคนครับ
ผมก็เรียบร้อยแล้วครับ
อู้ยโชว์หน่อยยกหน่อยยกหน่อย อู
มาแล้วครับถึงเว้ลาแล้ว
ย
โอถากี่ตัวแล้วก็ภาษาโอถา
อยู่ครับอยู่ครับ
ตลอดครับพี่น้อง
อยู่ครับ
ครับอยู่ครับโดนครับอยู่ครับ
มาครับ
ติดอะไรไหมครับติดอะไรไหมครับ
ติดครับตัวสวยครับตัวนี้ ตัวสวยครับ
กินกระเลนไอ้มา นี่จะไปเหลืออะไร ม้วนเอ็นข่อยบ่ได้เอามาอันบ่ไอ้
บัว
เห็นไหน
เอ็นสีเขียวนั่น
สีเขียวที่อันเอาในรถบ่
อยู่ในรถ
ครับ
เอามาอยู่ได้เหรอ
นี่ครับสุดยอดครับ
เอามาอยู่ได้
แม่นวะ อู้อุ้ย อยู่ มา มา นี่ อุ้ย
ต่อหน้าต่อตา
หลุดครับ เอาเรื่อยๆครับพี่น้อง อยู่ไหมครับเฮีย
อยู่ครับ
เป็นในรอด โอ้โห อยู่ครับ มาครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ ปรากฏครับปรากฏครับ มาแล้วครับ โอ้ย
มาแล้วครับ
นี่ครับรอบค่ำครับรอบค่ำ เก็บไปเรื่อยๆครับ ดูครับหมาครับ เรื่อยๆครับโอ้ยขยงโพ นี่ครับ รอบค่ำรอบค่ำ
โอ้ยเอาเก็บก็มี
ก็ถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับกำลังเก็บของครับก็มาชมผลงานป่าครับไอ เฮียแดงเปิดปลา ให้ชมหน่อย เปิดขึ้นได้เลยครับ นี่ครับ เต็มถังเลยครับ หนึ่งถังครับนี่ครับ อีกหนึ่งถังครับของอาจารย์เสียม ใช่ไหม นี่อีกหนึ่งถังครับ เป็นสามถังนะครับ สามถัง สามถังก็ประมาณจักโล
ของผมสิอยู่ประมาณเก้าถึงสิบ
อยู่ว่าสาม
อืม
ตัวนี้สาม
สิบสาม ก็น่าจะมีสามสิบได้ไหมเฮีย
สูสี
ดูสิ
สูสีนะครับสามสิบ ประมาณนั้นครับ รวมๆกันนะแล้วก็ได้ได้ได้ซ้ำนี่นะครับพอได้กินครับแนวมาหลาโม เจ้าของพาไปข้าไปออกงานอยู่ อาจารย์เสียมข้าออกงานอยู่ครับ เอา ขออนุญาตเก็บของกันครับพี่น้องจังไดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานธรรมนูญออนทัวร์นำในเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ ลาไว้เพียงซ้ำนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีราตรีสวัสดิ์ Goodbye.
อาทิตย์ก่อนนี่เขาเอาอยู่เนาะ